อื้อหือ ตกอย่างนี้ก็ตกได้นะครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห หัวโตนะครับ <laughs> ก็ มันเป็นหมายแหนอะปลามันมองไม่เห็นคนครับ เราเจาะใกล้ๆแล้วเราลองแบบ ตวัดตวัดได้เลยนะครับ จ๊อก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  ได้ตัวนะครับ โอ้โหตอนนี้เดี๋ยวเข้าตานะของหอมอ่ะ ยังไงดีครับ ก็เดี๋ยวจะไม่ปล่อยนะครับ นี่แร็พเตอร์นะครับ ออกจากมันผอมไปนะครับ มันเข้าเบ้าตาไม่รู้ว่า เดี๋ยวลองปลดดูก่อน อ่า อ่า อืม ก็ไม่ปล่อยนะครับ เข้าเบ้าตานะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ เก็บมาแล้วกัน ไหนๆก็ตกมาแล้ว นี่ ตกง่ายนะครับแร็พเตอร์ครับผม <laughs> ก็ที่ตกก็เนี่ยคือมัน หมายมันยังไงอะมันมีแหนครับ เขย่าเขย่าครับก็กัดแล้วครับนี่ครับ กัดง่าย แร็พเตอร์ครับผมก็ มีวางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับเป็นเหยื่อของน้าบอลนะครับ ของมันต้องมี สุดยอดครับผม